กิลเยร์เม บิสโซลี กับตำแหน่งดาวซัลโวที่เขียนใบจองไว้แล้ว ศึกรีโว่ไทยลีก 2024-2025 นอกเหนือจากการเป็นแชมป์สมัยที่ 10 ของ BURIRAM UNITED ตำแหน่งดาวซัลโวก็อยู่ในทีมแชมป์ด้วยเช่นกัน และเขาคนนั้นก็คือ กิลเยร์เม บิสโซลี คัมโปส บิสโซลีคือเด็กหนุ่มจากรัฐเซาเปาโลประเทศบราซิล และจุดเริ่มต้นของเขาก็ได้รับการฟูมฟักศาสตร์ลูกหนังจากอะคาเดมี่ของเซาเปาโล สโมสรยักษ์ใหญ่ในถิ่นแซมบ้า และได้โอกาสเซ็นสัญญาอาชีพเมื่อปี 2017 แน่นอนว่าการได้ขึ้นมาเล่นกับสโมสรใหญ่ของบราซิล เป็นการเดินตามรอยไอดอลของเขาอย่างหลุยส์ฟาเบียโน กาก้า รวมไปถึงลูคัสมูราที่เคยผ่านการค้าแข่งกับสโมสรแห่งนี้มาในอดีต แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะฉายแสงในจุดสตาร์ทของตัวเอง บิสโซลี่ไม่สามารถสอดแทรกขึ้นไปอยู่ในทีมชุดใหญ่ของเซาเปาโลได้ ตัวเขาจึงลุยต่อกับอีกหลายสโมสรในบราซิล และเคยไปเล่นในลีกปารากวัย ซึ่งก่อนที่บิสโซลี่จะข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่บุรีรัมย์ ตัวเขาได้ฝากผลงานกับซีเอร่าสปอร์ติ้งคลับในช่วงต้นซีซั่น 2023-2024 โดยการยิง 3 ประตู 2 แอสซิสต์จาก 17 นัด บิสโซลี่เป็นดาวยิงสไตล์โป้งเดียวจอด ยิงประตูได้ทุกรูปแบบ มีทักษะการดวลตัวต่อตัวที่ปราดเปรียว ซึ่งคุณสมบัติที่ว่ามาไปเข้าตาทัพปราสาทสายฟ้าที่กำลังลงตลาดหากองหน้ามาเพิ่มความอันตรายให้กับแนวรุกอยู่พอดิบพอดี บิสโซลี่ได้บอกถึงการย้ายมาค้าแข้งในประเทศไทยกับบุรีรัมย์ว่าต้องการหาความท้าทายใหม่ๆ วัฒนธรรมใหม่ๆ แม้ในเวลานั้นจะได้รับข้อเสนอจากสโมสรในมาเลเซียรวมถึงญี่ปุ่น แต่เจ้าตัวก็ตัดสินใจเลือกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพราะต้องการคว้าแชมป์และสร้างประวัติศาสตร์ไปกับสโมสรแห่งนี้ อดีตเด็กสร้างของเซาเปาโลใช้เวลาเพียงแค่ 15 นัดในเลก 2 ของฤดูกาล 2023-2024 ระเบิดตะข่ายไป 16 ประตู ทำ 1 แฮตทริก หรือเฉลี่ยคือยิงทุกนัดที่ลงสนามนั่นเอง แค่ครึ่งฤดูกาลแต่ยิงไป 16 ประตู แล้วถ้าเล่นเต็มฤดูกาลจะยิงขนาดไหน นี่คือสิ่งที่บิสโซลี่ฝากคำถามไว้ให้กับแฟนบอล เหมือนเป็นการประกาศจองตำแหน่งดาวซัลโวในฤดูกาลต่อไปแบบเป็นในๆ ซึ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามคาด เพราะบิสโซลี่สามารถรักษามาตรฐานได้แบบไม่มีตก จัดการซัดไป 25 ประตู 7 แอสซิสต์จาก 30 นัด คว้ารางวัลดาวซัลโวรีโว่ไทยลีก 2024-2025 ทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างคลีกอร์โมราเอส ที่ยิงไป 17 ประตูแบบชิวๆ ด้วยวัย 27 ปี เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงพีคของอาชีพนักฟุตบอล และบิสโซลี่ได้พิสูจน์ให้แฟนลูกหนังไทยได้เห็นแล้ว ถึงความเฉียบขาดในการล่าตาข่าย เป็นนักเตะต่างชาติที่มีความสามารถระดับสูงในไทยลีก ซึ่งนับเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าดาวดวงที่ 9 และ 10 มาประดับสโมสรในฤดูกาลนี้